สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นป .6 นะคะ วันนี้กลับมาพบกันในวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานนะคะ เป็นคลิปที่ 11 แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะ นักเรียนมีภารกิจนะคะที่จะต้องทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 16 แล้วก็ 17 นะคะ ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดเอาออกมาเลยนะคะ เตรียมตัวสำหรับทำไปพร้อมๆกันนะคะ ในคาบที่แล้วเนี่ยนะคะ ครูทบทวนให้ก่อนเนาะ อันนี้ทบทวนให้ก่อนนะคะ ว่าครูเนี่ยได้สอนเกี่ยวกับเรื่องของดรโดลิเทิลไป ว่าดรโดลิเทิลเนี่ยนะจากเดิมอ่ะเขาอ่ะเป็นคุณหมอที่รักษาคน แต่ด้วยว่าเขาเป็นคนใจดี ก็เลยมีพวกสัตว์เนี่ยนะชอบที่จะตามเขาไปอยู่บ้านเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีเนี้ยด็อกเตอร์ก็มีความสุขแหละที่มีสัตว์อะไปอยู่ร่วมบ้านด้วยนะคะ แต่ว่าคนไข้ของเขาไม่ได้คิดแบบนั้นลูกนะคะ พอคนไข้ไปรักษากับเขาเนี่ยก็เจอว่าแบบมีตัวเม่นไปนอนอยู่บนโซฟาบ้างอะไรบ้างนะคะ จนน้องสาวของเขาเนี่ยที่ชื่อว่าซาร่าเนี่ยนะคะ ต้องออกมาเตือนว่าเนี่ยนะบ้านมันสกปรกอ่ะคนไข้อ่ะไม่มารักษาหรอก แล้วพอคนไข้มารักษาเราก็จะกลายเป็นคนจนใช่ไหมคะ ทีนี้น้องสาวเขาก็พูดถูกจริงแหละ พอไม่มีคนไข้เขาก็ no money ก็ เป็นกลายเป็นคนจนใช่ไหมไม่มีเงินที่จะเอาไป ซื้ออาหารให้กับสัตว์นะคะทีนี้เขาเลี้ยงนกแก้วอยู่ตัวหนึ่งนะคะนกแก้วตัวนี้ชื่อ Polititia นะเพื่อ Polititia เนี่ยนะก็บอกเขาว่าถ้าคุณน่ะชอบสัตว์ทำไมถึงไม่มาเป็นหมอรักษาสัตว์เอาซะเลยล่ะเดี๋ยวฉันจะสอนภาษาสัตว์ให้คุณเองนะคะด็อกเตอร์ก็เรียนรู้ภาษาสัตว์กับ Polynesia ก็สามารถที่จะพูดคุยกับสัตว์ได้ใช่ไหมคะจากนั้นนะพวกชาวบ้านนะเขาก็นำสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะมารักษากับด็อกเตอร์นะคะหมูหมากาไก่นะคะม้าแกะต่างๆเอามารักษากับด็อกเตอร์นะคะมีเคสหนึ่งนะคะเป็นเคสของม้าตัวหนึ่งมันมองไม่ค่อยเห็น มันก็บอกว่ามันนะอยากจะได้แว่นตาสักคู่หนึ่งนะคะด็อกเตอร์ก็รักษาให้มันนะคะจากนั้นหลายปีไม่ใช่หลายปีไม่กี่ปีต่อมานะคะด็อกเตอร์เนี่ยก็กลายเป็นคุณหมอรักษาสัตว์ที่มีชื่อเสียงนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนนะคะที่ต้องการเนื้อเรื่องที่ ชัดเจนกว่านี้ละเอียดกว่านี้นะคะให้นักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปที่ 10นะคะในคลิปที่ 10เนี่ยคลิปก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะครู PLOY ได้แปลอย่างละเอียดไว้ให้เลยนะคะอันนี้ครูแค่ทวนให้เฉยๆนะคะอ่ะสำหรับรู้เนื้อเรื่องไปแล้วเนาะครั้งที่แล้วเนี่ยได้ทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 15 ไปแล้วด้วยใช่ไหมคะทำกันแล้วหรือยังนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 16 กับ 17 กัน นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาทำหน้า 16 กับ 17 กันนะคะหน้าที่ 16 ค่ะมันมีอยู่ 2 ตอนเนาะตอนแรกเนี่ยให้จับคู่ลูกให้ match นะคะ match เนี่ยมันแปลว่าจับคู่นะคะโดยเขาได้ระบุเป็นข้อความให้ทั้งสองฝั่งนะคะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาครู PLOY ให้ฝั่งซ้ายเป็นข้อที่ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ส่วนฝั่งขวาครู PLOY ให้เป็นข้อ A B C D แล้วก็ E นะคะทีนี้เวลาที่นักเรียนจับคู่แล้วเนี่ยต้องดูให้ข้อความเนี่ยนะมันสอดคล้องกันนะคะโดยอ้างอิงจากเนื้อเรื่องที่นักเรียนเรียนมาแล้วนะคะข้อที่1นะคะข้อที่1เราก่อนที่เราจะไปจับคู่กันเราต้องรู้ความหมายก่อนเนาะนะคะเรามาดูความหมายกันนะคะข้อที่1บอกว่า Dr. Dolittle was a very นะคะ Dr. Dolittle was a very Dr. Dolittle เนี่ยเป็นคนที่แบบยังไงมากเลยนะคะเป็นคนที่ยังไงมากนะคะโดยเขาก็เชื่อมโยงไปหาข้อ D ว่า clever and kind man นะคะเป็นคนฉลาดแล้วก็เป็นคนที่ใจดีนะคะเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็เป็นคนที่ใจดีเขียนความหมายลงไปด้วยนะคะถ้านักเรียนไม่รู้ความหมายข้อที่2นะคะข้อที่2บอกว่า an old lady found นะคะมีหญิงแก่คนหนึ่งอ่ะเขาเจออะไรจากเนื้อเรื่องเขาเจออะไรคะเจอ men ใช่ไหม sleep on sofa ใช่ไหมคะเจอ a hedgehog sleep on a sofa นะคะนะคะดังนั้นข้อที่2ก็ต้องเชื่อมโยงไปหาข้อที่E นะคะข้อ E ต่อมาค่ะต่อมาข้อที่3 Dr. Dolittle had no money Dr. Dolittle เนี่ยไม่มีเงินไม่มีเงินทำไมล่ะไม่มีเงินที่จะเอาไปซื้ออาหารให้สัตว์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเหลือข้อ A B C ตอบข้ออะไรดี A B C นะคะข้อ A เนี่ยก็คือเจอข้อ A เนี่ยนะแปลว่าเจอ Dr. Dolittle นะคะเจอ Dr. Dolittle ข้อ2ซื้ออาหารให้สัตว์ซื้ออาหารให้สัตว์นะคะส่วนข้อ3เนี่ยรู้ภาษาสัตว์อย่างดีนะคะรู้ภาษาสัตว์เลยนะคะดังนั้นดร. Dolittle ไม่มีเงินที่จะเอาไปทำไมอ่ะเอาไปซื้ออาหารให้สัตว์ใช่ไหมคะเราก็โยงเส้นไปหาข้อ B ต่อไปค่ะต่อไปข้อ 4 บอกว่า Dr. Dolittle could speak นะคะ Dr. Dolittle เนี่ยสามารถพูดภาษาอะไรได้ภาษาสัตว์ได้ใช่ไหมคะก็โยงเส้นไปหาข้อ E นะคะต่อมาข้อสุดท้ายเหลืออยู่ข้อเดียวละนะคะเหลืออยู่ข้อเดียวละข้อ 5 บอกว่า one horse was very happy was very happy ทำไมอ่ะม้ามัน happy ที่ได้เจอใครคะเจอ Dr. Dolittle ใช่ไหมนะคะเราก็โยงเส้นไปหาข้อ A นะคะอย่าลืมโยงเส้นนะคะนักเรียนอาจจะใช้เป็นปากกาก็ได้นะคะเพื่อความเรียบร้อยของงานของนักเรียนเนาะนะคะแล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อยด้วยนะคะในหน้านี้นะคะต่อมาค่ะต่อมามาดูด้านล่างด้านล่างเนี่ยนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยนะใช้คำสรรพนามให้ถูกต้องโดยนักเรียนจะต้องอ่านประโยคก่อนในแต่ละข้อมีมาให้5ข้อนะคะ5ข้อแล้วนักเรียนอ่ะก็ต้องบอกว่าคำสรรพนามที่เขาพูดถึงเนี่ยมันหมายถึงใครเช่นข้อที่1ข้อที่1บอกว่า he was a people doctor เขาเป็นหมอรักษาคน เป็นหมอรักษาคน ทีนี้ครู PLOY ถามว่าคำว่าเขาในที่เนี้ยคือหมายถึงใครล่ะ ก็หมายถึงด็อกเตอร์อะไรคะ ด็อกเตอร์โดลิเทิล เขาก็เลยเขียน คำตอบไปว่าด็อกเตอร์โดลิเทิล ต่อมาค่ะ ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 animal love to follow him around the town นะข้อนี้ให้คำว่า him มานะคะ ให้คำว่า him มา สัตว์เนี่ยนะชอบที่จะติดตามเขาไปทั่วทั้งเมืองเลย แล้วครูถามว่าคำว่าเขาในที่นี้หมายถึงใคร เขาในที่นี้ไม่ก็หมายถึงใครคะ ก็ยังหมายถึงด็อกเตอร์โดลิเทิลอยู่นะคะด็อกเตอร์โดลิเทิลอยู่ นักเรียนก็เขียนลงไปว่าด็อกเตอร์โดลิเทิล ต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 นะคะ บอกว่า Your patient will not come anymore and we will be poor นะคะ คนไข้ของคุณเนี่ยจะไม่กลับมารักษาแล้วแหละนะคะ แล้วก็พวกเราก็จะกลายเป็นคนจน คำว่าพวกเราในที่นี้หมายถึงใครคะ หมายถึงตัวด็อกเตอร์กับตัวของน้องสาวของเขาที่ชื่อว่าอะไร ซาร่าใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนจำไม่ได้นะครู PLOY ย้ำอีกรอบนึงนะคะ ว่าคลิปก่อนหน้านี้มีเนื้อเรื่องนะคะ ไม่ใช่ว่าเปิดมาคลิปนี้เลยแล้วงงๆว่าครูพูดถึงอะไรนะคะ ให้นักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วก่อนนะคะ นักเรียนถึงจะเข้าใจแล้วก็ทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 15 16 17 ได้นะคะ โอเคนะคะคำว่า we ในที่นี้ก็หมายถึงซาร่าใช่ไหมคะซาร่า and Dr. Dolittle ต่อมาค่ะ ต่อมาข้อที่ 4 ข้อที่ 4 บอกว่า I can teach you the animals language มีคำว่า I กับคำว่า you ค่ะ ฉันเนี่ยนะสามารถสอนคุณ ให้พูดภาษาสัตว์ได้ ฉันในที่นี้หมายถึงใครล่ะ หมายถึงตัวอะไรคะ ใครเป็นคนสอนดร.โดลิเทิลพูดภาษาสัตว์ ก็คือตัว parrot ใช่ไหมคะ ก็คือ a parrot แล้ว parrot นกแก้วเนี่ยมันสอนใครคะ สอน you คือใคร Dr. Dolittle นะคะ Dolittle โอเค นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 5 บอกว่า I need a pair of eye glasses I need a pair of eye glasses ให้คำว่า I มา ฉันเนี่ยนะต้องการแว่นตาสักคู่หนึ่ง แว่นสายตาสักคู่หนึ่ง ใครเป็นคนต้องการแว่นตาคะในเนื้อเรื่องอะอะไร A horse ใช่ไหมคะ a horse โอเคนะคะ ให้นักเรียนใส่คำตอบลงไปนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 17 นะคะ ถ้าใครไม่ทันยังไงนะคะ ให้นักเรียนกดหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาหน้าที่ 17 บ้างนะคะ หน้าที่ 17 บ้าง เมื่อกี้หน้าที่ 16 เนาะ ต่อมาหน้าที่ 17 บ้าง หน้าที่ 17 เนี่ยเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยนะคะ ขีดเครื่องหมายถูกถ้ามันเป็นความจริง กับขีดเครื่องหมายผิด ถ้ามันไม่เป็นความจริง ซึ่งความจริงภาษาอังกฤษก็คือคำว่า true ส่วนไม่เป็นความจริงหรือว่าผิดเนี่ยนะคะ ก็คือคำว่า false นะคะ true หรือว่า false นะคะ จากเนื้อเรื่องยกตัวอย่างเช่นข้อที่ 1 เขาบอกว่า Dr. Dolittle was a zookeeper. Dr. Dolittle was a zookeeper. Dr. Dolittle เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่สวนสัตว์จริงไหมคะ ไม่จริงนะคะ เจ้าหน้าที่ดร. Dolittle เนี่ยเป็นคุณหมอต่างหากนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยขีดเครื่องหมายผิดใส่ลงไปในข้อที่ 1 ตรงนี้นะคะ ต่อมาค่ะข้อที่ 2 ข้อที่ 2 Dr. Dolittle had many animals in his house. Had many animals in his house. Dr. Dolittle เนี่ยนะ มีสัตว์เลี้ยง มีสัตว์อยู่ในบ้านของเขาเต็มไปหมดเลย จริงไหมคะ จากเนื้อเรื่องจริงไหมจริงนะคะ จริงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องขีดเครื่องหมายถูกใส่ลงไป ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 Dr. Dolittle patient were happy to see the animal นะคะ คนไข้ของด็อกเตอร์อะ happy ที่จะเห็นสัตว์เลี้ยงไหมคะ ไม่ happy ใช่ไหม พอไม่ happy ก็เลยไม่กลับมารักษาเลยไงล่ะนะคะ ต่อมาข้อ 4 Sarah was Dr. Dolittle's sister. Sarah เนี่ยเป็นน้องสาวของ Dr. Dolittle จริงไหมคะ จริงนะคะ ดังนั้นใส่เครื่องหมายถูกลงไป ต่อมาข้อ 5 ค่ะ ข้อ 5 Dr. Dolittle's house was clean and tidy นะคะ Dr. Dolittle เนี่ย บ้านของ Dr. Dolittle เนี่ยมันสะอาดแล้วก็เป็นระเบียบจริงไหมคะ ไม่จริง มันสกปรกใช่ไหมคะ มีสัตว์ไปอยู่นะคะ ในบ้านเต็มไปหมดเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 บอกว่า Sarah loved the animals. น้องสาวของด็อกเตอร์ที่ชื่อซาร่าเนี่ยรักสัตว์ไหมคะ ไม่รักใช่ไหมนะคะ ก็เลยออกมาเตือนด็อกเตอร์ไว้นะคะ ไม่รักสัตว์ ตอบผิด ต่อไปค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 ข้อที่ 7 นะคะ Dr. Dolittle didn't have any sister. Dr. Dolittle เนี่ยไม่มีน้องสาวเลย จริงไหมคะ ไม่จริง เพิ่งพูดอยู่เมื่อกี้เองว่าชื่ออะไร ชื่อซาร่าใช่ไหม ต่อไปข้อ 8 ค่ะ ข้อ 8 Dr. Dolittle learned the animals' language from a rabbit นะคะ Dr. Dolittle เนี่ยนะ เรียนรู้ภาษาสัตว์มาจากกระต่ายจริงไหม ไม่จริงนะคะ เรียนมาจาก parrot ต่างหากนะคะ เรียนมาจากนกแก้ว ต่อมาข้อ 9 Finally Dr. Dolittle became a famous animals doctor นะคะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ย ดร. Dolittle ก็กลายเป็นคุณหมอรักษาสัตว์ที่มีชื่อเสียงจริงไหม จริงนะคะ โอเค นะคะ ให้นักเรียนใส่เครื่องหมายไปตามนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาอันนี้เป็นเหมือนกับข้อมูลนะคะ เป็นเกี่ยวกับการทำโปรไฟล์ของดร. Dolittle เมื่อกี้นี้ ก่อนที่เราจะทำโปรไฟล์ทำข้อมูล เอาข้อมูลที่อยู่ตรงนี้นะ ไปใส่ได้เนี่ยนะคะ เราจะต้องรู้ความหมายก่อนนะคะ ว่าแต่ละหัวข้อตรงนี้เนี่ย มันคืออะไรใช่ไหมคะ โอเค ต่อมานะคะ อ่ะ เรามาดูก่อน หัวข้อแรก name name มันแปลว่าอะไรคะ แปลว่าชื่อใช่ไหมคะ ชื่อ เราก็ต้องเอาชื่อของด็อกเตอร์มาใส่ แต่ทีนี้เราจะรู้ได้ไง เดี๋ยวเราไปแปลกันอีกรอบนึงนะคะ ต่อมา hometown hometown ก็คือบ้านเกิดนะคะ บ้านเกิด ต่อมา job job ก็คืองานนะคะ งาน ต่อมา family ก็คือครอบครัว ด็อกเตอร์มีใครบ้างล่ะ มีน้องสาวคนนึงใช่ไหม ต่อมาค่ะ language language ก็คือภาษา ต่อไป personality ก็คือบุคลิกนะคะ บุคลิก หรือว่าลักษณะนิสัยอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมา pet pet ก็คือสัตว์เลี้ยงนะคะ สัตว์เลี้ยง อ่ะ ทีนี้รู้หัวข้อไปแล้วว่าถ้าตรงในโปรไฟล์เนี่ยเหมือนหรือว่านามบัตรอะไรประมาณนี้นะคะ เขามีหัวข้ออะไรบ้าง ต่อมาเรามาดูคำศัพท์ด้านขวามือบ้าง Put the bee Put the bee นะคะ เป็นชื่อเมืองใช่ไหม ชื่อเมือง Put the bee นะคะ ชื่อเมือง อันแรก Put the bee ชื่อเมืองต้องเอาไปใส่ที่ไหนดีคะ บ้านเกิดใช่ไหมว่า Put the bee ต่อมาค่ะ ต่อมานะคะ people doctor people doctor อันที่สอง people doctor หมอรักษาคน อันนี้เป็นงานเป็นอาชีพใช่ไหม เราก็ต้องไปใส่ว่า people doctor ต่อมาตัวที่ 3 ตัวนี้ค่ะ ตัวที่ 3 บอกว่า animals doctor animals doctor นะคะ หมอที่รักษาสัตว์ ก็ต้องไปใส่เป็น มันถือว่าเป็นอะไรคะ เป็นหัวข้อไหนดี เป็นครอบครัวไหม ไม่ใช่นะคะ ต้องเป็นงานนะคะ animal Doctors doctor doctor animals doctor ต่อมานะคะ ต่อมาคำว่า Doctor Dolittle Doctor Dolittle เป็นชื่อของใคร ชื่อของเจ้าของนามบัตรนี้ใช่ไหม ก็ต้องเอาไปใส่ที่ชื่อนะคะว่า Doctor Dolittle ต่อมาค่ะ ต่อมา sister แล้วก็วงเล็บว่า Sarah นะคะ sister แล้วก็วงเล็บว่า Sarah sister คือใครคะ คือน้องสาวใช่ไหม เราก็ต้องไปใส่ในหัวข้อครอบครัวนะคะ sister แล้วก็วงเล็บว่า Sarah ซึ่งเป็นชื่อน้องสาวของ Dr. Dolittle นะคะ ต่อมา clever and kind นะคะ clever and kind ก็คือฉลาดแล้วก็ใจดี ถือว่าเป็นบุคลิกนะคะ หรือว่าเป็นแบบว่าลักษณะของด็อกเตอร์นั่นเองว่า clever and kind ด้วยนะคะ แล้วก็ใจดีด้วย ต่อมาค่ะ parrot parrot คือใครล่ะ คือนกแก้วนะคะ นกแก้ว ก็คือสัตว์เลี้ยงนั่นเอง เอาไปใส่หัวข้อสัตว์เลี้ยงนะคะว่า parrot ต่อมาค่ะ หัวข้อนี้บอกว่าเป็น English ก็คือภาษาอังกฤษกับ animals language นะคะ ก็คือภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาสัตว์ ก็เป็นภาษาที่ด็อกเตอร์พูดได้ใช่ไหมคะ เอาไปใส่เลย English ในบรรทัดแรก และอีกอันนึงเป็น animal oh sorry animals language นะคะ นักเรียนใส่ข้อมูลไปให้เรียบร้อยนะคะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะ นักเรียนมีหน้าที่ทำหน้าแบบฝึกหัดนะคะ มาจนถึงหน้า 17 ให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งหน้า 17 เนี่ยจะเป็นหน้าสุดท้ายของบทนี้แล้วนะคะ แล้วก็ในสัปดาห์ต่อไปเนี่ยนะคะ ครูจะทำการสอบประจำบทนะคะ ให้นักเรียนกลับไปทบทวน กลับไปดูคลิปวิดีโอของครูนะคะ ตั้งแต่คลิปแรกจนมาถึงคลิปนี้นะคะ แล้วก็ทบทวนพวกคำศัพท์ พวก grammar หลักไวยากรณ์ที่ครูให้จดในสมุดนะคะ เรื่องของการเปลี่ยนคำเอกพจน์ให้กลายเป็นพหูพจน์นะ เรื่องของคำศัพท์ประจำบทต่างๆ ให้นักเรียนกลับไปดูให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็พอสำหรับอาทิตย์ถัดไปเนี่ย ครูจะสอบเก็บคะแนนนะคะ สอบประจำบทนะคะ ก็ขอให้นักเรียนตามงานให้เรียบร้อยนะคะ การส่งแบบฝึกหัดของนักเรียนมีผลต่อคะแนนนะคะ ถือว่านักเรียน ถ้าส่งแบบฝึกหัดครบทุกหน้าคะแนนเก็บของนักเรียนก็จะดีไปด้วยนะคะถือว่านักเรียนมีความรับผิดชอบรู้จักหน้าที่ของตัวเอง แต่ถ้าใครที่ยังรู้ตัวนะคะว่ายังส่งไม่ครบเนี่ยก็ขอให้นักเรียนตามงานให้เรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่ตามงานเลยแน่นอนแหละครู PLOY ก็ไม่มีคะแนนตรงไหนไปช่วยเหลือนักเรียนถูกไหมคะเพราะนักเรียนไม่ทำอะไรส่งครูเลยนะคะ ก็ขอให้นักเรียนรู้หน้าที่ของตัวเองนะคะมีความรับผิดชอบนักเรียนอยู่ป .6 แล้วนะคะ เนาะนะคะแล้วก็เตรียมตัวสำหรับเก็บคะแนนในอาทิตย์ถัดไปนะคะวันที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวขอดูปฏิทินแป๊บนึงนะคะ วันที่16เนี่ยนะคะวันจันทร์ที่16เนี่ยนักเรียนต้องไปรับ เอกสารจากครูประจำชั้นนะคะวันจันทร์ที่16นักเรียนต้องไปรับเอกสารจากครูประจำชั้นนะคะวันนั้นเนี่ยครูจะให้เป็นเหมือนแบบทดสอบ นะคะให้นักเรียนเอาไปทำที่บ้านนะคะแล้วก็เอามาคืนครูนะคะ ไม่ต้องคืนก็ได้ให้ถ่ายรูปส่งนะคะให้ถ่ายรูปส่งครูนะคะเดี๋ยวขอคิดดูก่อนว่าแบบฝึกหัดเนี่ยอาจจะให้มาทำในเป็นออนไลน์ใน Classroom ไหมนะคะใน Google Classroom ไหม ใน sorry ใน Google Meet เนาะใน Google Meet หรือว่าอาจจะให้ทำแบบว่า แล้วแต่นักเรียนเลยอะไรเงี้ยนะคะให้ทำที่บ้านนะคะหรือว่าอาจจะให้มานั่งทำพร้อมกันใน Google Meet เดี๋ยวจะนัดหมายอีกทีหนึ่งนะคะแต่ที่แน่ๆคือนักเรียนต้องกลับไปย้อนดูคลิปวิดีโอทบทวนงานมาให้เรียบร้อยนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะใครที่ดูวิดีโอคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนคอมเมนต์ชื่อของนักเรียนไว้ที่ด้านล่างวิดีโอด้วยชื่อเลขที่ชั้นนะคะเดี๋ยวครูจะเช็คว่าใครที่เข้ามาดูแล้วบ้างนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ